วิธีที่จะหยั่งรู้จิตใจมนุษย์นั้นมีอยู่ด้วยกันเจ็ดประการดังนี้ หนึ่ง ลองใจด้วยความผิดและถูกเพื่อหยั่งรู้คติธรรม ลองใจด้วยปัญหาทางศีลธรรมสอบถามประเด็นทางการเมืองเพื่อทดสอบจุดยืนความคิดจิตใจ ทัศนคติรวมทั้งความปรารถนาลึกๆภายในจิตใจ สอง โต้แย้งให้จนมุม เพื่อดูปฏิภาณ หาปัญหาต่างๆมาซักไซ้ไล่เลียงยั่วยุให้เขาโกรธเพื่อทดสอบการควบคุมอารมณ์ไหวพริบปฏิภาณ สาม ซักถามด้วยกลอุบายเพื่อดูสติปัญญา ปรึกษาแผนการเรื่องราวต่างๆกับเขาเพื่อทดสอบความรู้สติปัญญาและความเข้าใจ สี่ แจ้งภัยให้รู้เพื่อดูความกล้าแจ้งเขาให้ทราบว่า ภัยอันตรายกำลังคืบคลานเข้ามาหาตัว เพื่อพิจารณาให้เห็นความกล้าหาญและความอดทน ห้า มอมเมาด้วยสุราพิจารณานิสัย จัดงานเลี้ยงสังสรรค์ ให้เพียบพร้อมด้วยสุรายาเมาเพื่อดูอุปนิสัยใจคอในยามขาดสติ รวมทั้งวินัยในการควบคุมตน หก สรรเสริญด้วยลาภยศเพื่อดูความสุจริต ใช้ผลประโยชน์ทั้งลาภยศและคำสรรเสริญเข้าล่อใจ เพื่อทดสอบความซื่อสัตย์สุจริต และสุดท้าย เจ็ด มอบงานให้ทำเพื่อดูความรับผิดชอบมอบหมายงานให้เขาทำเพื่อทดสอบว่ามีความรับผิดชอบน่าไว้วางใจสามารถทำงานได้ถูกต้องครบถ้วนและตรงต่อเวลาหรือไม่อย่างไร เจ็ดวิธีดูคนของขงเบ้ง จะต้องนำไปประยุกต์ใช้อย่างเหมาะสมด้วยสติปัญญาตามจังหวะและโอกาสอันอำนวยหาไม่แล้วก็อาจเกิดผลเสียกับตัวผู้ใช้เสียเอง หากมีโอกาสให้ทำก็จงทำ เพราะการหยั่งรู้อุปนิสัยใจคอของคน คือสิ่งแรกสุดของการใช้คน